ทีนี้เรามาติดตามที่สาวคนนี้กันดีกว่านะคะ สาวกิฟซ่านั่นเองนะคะเขาบอกว่าตอนนี้นี่เธอเตรียมร่างกายฟิตเต็มร้อยเลยนะคะเพราะว่าจะมีโปรเจกต์อะไรเล็กๆน้อยๆนะคะมาฝากแฟนๆให้หายคิดถึงกันด้วยค่ะ ถึงแม้จะไม่มีวง Girly Berry อย่างที่คุ้นเคยนะคะ แต่ว่าหนึ่งในสมาชิกอย่างกิฟซ่าปิยาก็เผยผ่านทางไมค์ของ True ค่ะว่ายังไม่แขวนไมค์สักทีเดียวนะคะ เพราะว่าช่วงสิ้นปีนี้ถึงต้นปี 2558 เธอและสามสาวจะรวมตัวกัน เพื่อเดินสายเล่นคอนเสิร์ต ชนิดไม่ให้พักหายใจค่ะ งานนี้นะคะถึงแม้จะไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่ แต่เธอก็มั่นใจว่าเป็นนัดกระชับความสัมพันธ์ระหว่างแฟนคลับที่ดี รวมไปถึงพวกเธอทั้ง 4 คนที่ห่างหายกันเองด้วยค่ะ
ก็ไม่ใช่คอนเสิร์ตใหญ่แบบขายบัตรไทยทิเก็ตอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ แต่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ตแบบ ค่อนข้างแบบ full คือเต็ม แต่ว่าไปตามจังหวัดต่างๆ ก็กับเบลเนี่ยเราก็ยังไปงานโชว์ตัวกันอยู่ เจอกันอยู่คุยกันตลอดนะคะ กับกิฟซี่เนี่ยก็ เจอกันทุกวันคุยกันตลอดค่ะ เพราะว่า <laughs> ก็คือเหมือนกับว่าอยู่กลุ่มเดียวกันอะแล้วก็เวลาไปกินข้าวหรือว่าไปเที่ยวก็ไปด้วยกันตลอด แต่ว่าอย่างแนนนี่อย่างเงี้ยคือเขาก็จะเป็นแบบว่า working woman เราก็จะไม่ค่อยได้มีโอกาสคุยกับเขา แต่ว่าส่วนใหญ่ที่เราจะคุยกับเขาก็จะเป็นเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
สาวเสียงดีที่หันหน้ามาจับการแสดงอย่างเธอนะคะยังบอกว่าการถ่ายทำละครเรื่องดั่งไฟใต้น้ำเปลี่ยนมุมมองในการทำงานเธอไปจากสมัยนักร้องแบบสุดโต่งค่ะ
ต่างมากค่ะ คือตอนที่เราเป็นศิลปินนักร้องเนี่ยไม่ว่าเราจะไปที่ไหนเนี่ย คนก็จะแบบดูแลเราแบบประคบประหงมเรา แต่เป็นนักแสดงเนี่ยเราอยู่ในกองก็คือไม่ว่าคุณจะเป็นใครเนี่ย คือเท่าเทียมกันหมด สิ่งที่เขาจะชอบคุณหรือไม่ชอบคุณเนี่ยก็คือคุณทำให้งานมันผ่านไปได้เร็วหรือช้า ก็คือคุณเล่นได้หรือเล่นไม่ได้ เข้าใจในบทแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็ถ้าถามตอนนี้ก็คงชอบการแสดงค่ะ เพราะว่าเหมือนกับว่าได้ก้าวมาทำอย่างเต็มตัว
นอกจากนี้นะคะสาวก GB ค่ะก็อาจจะได้ลุ้น 2 ต่อนะคะ เพราะว่ากิฟซ่าบอกว่าขอเวลาสักพัก อาจจะมีโปรเจกต์น่ารักน่ารักระหว่างวงในอนาคตออกมา ส่วนจะมาเป็นรูปแบบไหนนะคะ ก็ยังบอกไม่ได้ค่ะ แต่ที่มั่นใจเลยก็คือทำร่วมกับค่ายผู้มีพระคุณอย่าง RS ชัวร์ๆค่ะ หลายคนคิดถึงลีลาของสี่สาวนะคะ เตรียมตัวเลยนะคะ ว่าเธอจะไปจังหวัดไหนก็ตามไปเชียร์กันได้
ใช่แล้วนะคะเอาละค่ะช่วงต่อไปนะคะโซวินไซด์ค่ะเบลมีข่าวนะคะเกี่ยวกับดาฮีวงแกรมนะคะมาฝากกันด้วยจะเป็นยังไงต้องมาติดตามกันค่ะ